iPhone สิบสี่ Pro จอลายจอเขียวแบบนี้ซ่อมจอเดิมได้นะครับ ถูกกว่าเปลี่ยนจอแท้ใหม่เยอะนะครับ และก็ดีกว่าเปลี่ยนจอปลอมเยอะมากๆนะฮะสาเหตุการเสียเกิดมาจากกาวเชื่อมต่อสายแพเสื่อมสภาพครับ เริ่มต้นด้วยการแกะจอด้วยเครื่องแกะจอนะครับ แล้วก็มาแกะเครื่องกันเลยนะครับนำจอมาแกะโครงจอออกนะฮะ แกะเทปปิดรอยเชื่อมแพออกครับ แกะสายแพออกมาและทำความสะอาดกาวเชื่อมแพที่เสื่อมสภาพนะครับ ทุกขั้นตอนต้องทำด้วยความชำนาญนะฮะ ผิดพลาดแม้นิดเดียวนะฮะ จอนี้เสียไปเลยนะครับ จากนั้นก็ทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยนะครับ เพื่อให้การเชื่อมต่อแพทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก่อนที่จะติดกาวเชื่อมแพใหม่นะครับ เราก็จะมาทดสอบจอกันก่อนหนึ่งรอบนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ทางร้านใช้วิธีการเปลี่ยนกาวไปเลยนะ ไม่ได้ต่อเฉพาะจุดครับ เพราะกาวมันเสื่อมแล้วนะฮะ ไม่นานลายอื่นก็จะเสื่อมตามมานะครับ แนะนำวิธีเปลี่ยนกาวไปเลยนะครับ จะได้ใช้งานได้คงทนถาวรนะฮะ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเชื่อมแพแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ขั้นตอนพวกนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือคุณภาพสูงนะครับ เพื่อให้เกิดความแม่นยำที่สุดนะฮะอันนี้จอก็ใช้ได้แล้วนะทำความสะอาดจอและใส่โครงใหม่กลับเข้าไปนะครับ ทางร้านจะใช้เครื่องยิงกาวโครงจอจะมีความแม่นยำและตัวกาวก็จะเป็นชนิดเดียวกันกับที่โรงงานผลิตจอมานะครับทำให้สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนอัดจอกับโครงจอให้ติดกันด้วยเครื่องอัดจอนะฮะ อัดจอเสร็จแล้วก็นำจอมาทำความสะอาดและเก็บรายละเอียดนะฮะ จากนั้นทดสอบจออีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะประกอบกลับนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติแล้วนะฮะจากนั้นก็มาติดซีลกันน้ำแท้กันเลยนะฮะผมจะเน้นรายละเอียดทุกจุดนะฮะเพื่อให้งานออกมามีคุณภาพที่สุดนะฮะอ่าหลังจากนั้นก็ประกอบเครื่องกลับนะครับนำเข้าเครื่องอัดจอเพื่ออัดซีลกันน้ำนะครับ ผลที่ออกมาเกินคาดนะครับผลจากการทดสอบด้วยเครื่องทดสอบระบบการกันน้ำนะครับ ผลออกมาผ่านนะฮะงานซ่อมของผมจะเน้นเครื่องมือนะครับเพื่อให้งานออกมามีคุณภาพที่สุดนะครับ T K Mobile Service ซ่อม iPhone ภูเก็ตครับ